สวัสดีครับ ณ ยามนี้จะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปภาพให้อยู่เหนือวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า overlay video หรือ image overlay เช่นกรณีที่เราต้องการที่จะบรรยายอะไรสักอย่าง แล้วก็มีวิดีโอพื้นหลัง แล้วก็มีรูปภาพประกอบอยู่ระหว่างวิดีโอกำลังแล่นไป แอปนี้เหมาะสมที่สุด ค้นหาใน Play Store ว่า image overlay video overlay ก็จะเจอแอปนี้ครับ แอปพลิเคชัน แล้วเราก็กดเปิด ตานตานมีคนบอกเสียงผมเหมือนคนง่วงนอน เดี๋ยวผมต้องปรับปรุงใหม่ เพราะนั้นต่อไปจะเสียงดัง เปิดตึง มาชะไหนหนอ Overlay Image เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะใช้อะไร เช่น เลือกวิดีโอก็ได้ เลือกรูปภาพ เลือกแกลเลอรี่ ทีนี้ผมจะเลือกอะไรดี ผมก็ลองเลือกวิดีโอก่อนแล้วกัน วิดีโอของฉันไปที่แกลเลอรี่ โอ้โห มีแก้ผ้าด้วย ไม่เอา แก้ผ้าอนาจารไม่เอา ยังไม่อนาจารหรอกเมื่อกี้ เดี๋ยวเปิดดูก่อนมันอะไร อ๋อ อันนี้ก็ได้นะ ลองอันนี้ก็ได้ ไม่อนาจารหรอก ต่อไปก็เราก็จะเลือก อไม่ทราบท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังเห็น เห็นไอ้นี่ไหมครับ ข้างล่างเนี่ย เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย นี่แหละที่เป็นรูป รูป รูปภาพเนี่ย เราก็กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งให้เลือกเป็นแกลเลอรี่หรือที่ไหนก็ได้ ซ้อนขึ้นมา ทีนี้เราจะเอาอะไรซ้อน สมมุติเราจะเอา เราจะเอาภาพ เราจะเอาภาพ ภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้ซ้อนขึ้นมา เราก็กดไปปึ๊ก มันก็จะขึ้นมาแล้ว ซ้อนอยู่ในวิดีโอ บนวิดีโอที่เรา ที่เราเลือกเมื่อกี้ เราก็แค่ย่อ วิธีย่อก็นี่อธิบายแบบครับ ตรงนี้ครับ กดย่อ เราก็กดย่อลงมาปุ๊บ สมมุติเราจะให้อยู่ซ้ายมือ อันนี้มันออกขอบไปแล้วก็เอาแค่นี้ สมมุติกำลังบรรยายอยู่ต้องการเห็นภาพ เสร็จปุ๊บ เราก็มากดที่ บันทึกตรงนี้ครับ กดที่บันทึกจึ๊ก แวบ มันก็จะบันทึกให้เรา แล้วขณะเดียวกัน ก็จะมีโฆษณาขึ้นมา เพราะถ้าไม่มีโฆษณา แอปพลิเคชันก็จะไม่มาให้เราใช้ เพราะ ผลิตมาไม่ได้อะไรนอกจาก นอกจาก จิตอาสาหรือไง นอกจากผลิตมาช่วยสังคม อ่ะรอแป๊บหนึ่งมัวแต่โม้ อาจึกอาจึกมายังอ่ะอ่ะมาแล้ว มาแล้วก็กดเปิดเครื่องหมายถูก ลงข้างบนนี้ขอรับท่าน จึ๊บ กดแป๊บแฟบ แล้วมันก็จะมาหน้าโฆษณาอีกเช่นเคย แล้วเราก็ปลด เราก็ไปกดปิดโฆษณาตรงนี้ได้บอกทุกขั้นตอนเลยเนี่ย ปุ๊บ แล้วก็ปิดปึ๊ก ด้านไหนนะครับของเราอ้อ รู้แล้วของเราอยู่ไหน ของเราก็ต้องอยู่ที่ของเราสิ เราก็ต้องไปดูของเราอยู่ไหนอะ เอ๊ะของเราหายไปไหนอะ หายไปไหนแล้ว อ๋อของเราอยู่นี่แกลเลอรี่ของเรา อ่ามาอยู่นี่แล้ว ใครก็ไม่รู้ หน้าตาไม่คุ้นเลย แล้วเราก็กดตรงนี้ เราก็มาจิ้มที่ตรงกลาง ตรงซี่ แล้วเราก็เปิดตรงซี่ จุ๊บอ่า มาหรือยัง ไม่เห็นมีเสียงเลยอ๋อ อันนี้กำลังอัดอยู่ โอเคแค่นี้แหละครับ พูด จึ๊บแล้วก็เราก็กดปิดเชวบปุ๊บ ปิดยังยังไม่ปิด ปิด
เป็นการทดสอบ ชาเขียว ที่ลงทุนซื้อมาใหม่ ตั้งหลายร้อยบาท มันจะเป็นยังไงบ้าง เราลองมาติดตามกันดู